มาเอาทรัพย์สมบัติของเราไป สองมันจะมาบอกว่าเหมืองแร่มาเดี๋ยวจะซื้อที่ ซื้อแพงๆนะครับมันก็จะซื้อแพงๆแค่ไม่กี่ร้อยไร่ แล้วก็เริ่มเปิดเหมืองสมมติเรายกมือให้เปิดเหมือง นะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยฝุ่นปล่อยฟันปล่อยน้ำเสียออกมาเดี๋ยวน้ำเสียก็ดูนะครับน้ำเสียเนี่ยกองแร่ที่มีพิษเนี่ย มันระเบิดมาเป็นกองเป็นภูเขาเงี้ยเวลาฝนตกมา น้ำมันก็ซ่าเอาสิ่งพิษเนี่ยไหลออกมาบ้านเราไปนาข้าวไปบ้านคนนะครับ คนก็อยู่ไม่ได้ มันก็ซื้อที่ถูกๆมาเนี่ยซื้อไร่ออกไปไร่ออกไปขยายจากเจ็ดแปดร้อยไร่เป็นพันไร่เป็นสองพันไร่สามพันไร่ขยายไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเรื่องซื้อที่ขายที่เนี่ยนะครับก็ให้พวกเราพิจารณาถ้าจะขายก็ไม่ว่า นะครับขายก็ไม่ว่า แต่ถ้าประชาคม นะครับเหมือนอย่างที่ หนองไผ่ ฉันอยากขายที่ฉันต้องการเงินเหมืองแร่มาดีฉันจะได้ขายที่ ผมก็บอกขายไปเลยเอาเงินเหมืองมาเลยนะครับได้เงินมาเรียบร้อยแล้วแต่เวลาเขามาถามว่าจะเอาเหมืองแร่ไหม ให้ยกมือ ไม่เอาเหมืองแร่มันก็ได้กินเงินฟรีที่หนองไผ่เขาทำกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกพวกเราด้วยใครที่อยากขายที่ก็ขายไปไม่ว่าแต่ว่าเวลายกมือให้ไม่เอาเหมืองแร่นะครับข้อแรกมีงานทำข้อที่สองได้ขายที่ข้อที่สาม มันจะบอกว่าถ้าเหมืองแร่มามันจะให้เงินอบตปีละล้านห้า มาทำถนนทำสะพานทำเหมืองทำฝายมาพัฒนาตำบลตะบอกของเรา นะปีละล้านห้า เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ตำบล เขาเจ็ดลูกที่พิจิตรถนนลาดยางอย่างดี ถนนคอนกรีตอย่างดีแต่ไม่มีบ้านคนเลย อยู่ไม่ได้ ทำถนนดีมีไฟฟ้าแต่อยู่ไม่ได้เพราะสารพิษเต็มไปหมด นะน้ำประปาก็กินไม่ได้น้ำฝนก็กินไม่ได้ คนก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องอพยพอพยพไปอยู่ที่อื่นแล้วมีประโยชน์อะไรได้มาปีละล้านห้าเอามาทำถนนไม่มีคนเดิน